กรีซค่ะคุณผู้ชมเขาก็พยายามที่จะรักษาเครื่องบินยุคโบราณที่ไม่ค่อยมีใครมีโอกาสเห็นมากนักนะคะจนต้องมีการจัดแข่งขันเครื่องบินในยุคโบราณขึ้นค่ะยุคในทศวรรษที่ ยี่สิบ และ สามสิบ นะคะมารวมกันถึง สิบสอง ลำนี่คุณผู้ชมให้ดูหน้าตากันแต่ละลำนะคะมาร่วมแข่งขันในรายการ วินเทจ แอร์ แรลลี่ ระยะทาง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลเมตรจากกรีซมุ่งหน้าไปสู่แอฟริกาใต้ค่ะแล้วนี่เป็นการรวมตัวครั้งแรกนะคะของเครื่องบินโบราณแบบสองปลีกก็มีเครื่องบินร่วมแข่งขันมากที่สุดจาก สิบแปด ประเทศค่ะมาจากแคนาดามาจากไอซ์แลนด์นิวซีแลนด์รัสเซียแอฟริกาใต้สหรัฐและบาห์เรนนะคะทั้งหมดออกเดินทางจากเกาะครีตของกรีซเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง ที่ผ่านมาก็มุ่งหน้าสู่แอฟริกาใต้แล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์คุณผู้ชม Imperial Airways สายการบินพาณิชย์ของอังกฤษเขาเคยใช้บริการระหว่างจักรวรรดิอังกฤษไปยังอาณานิคมในแอฟริกาใช้เส้นทางนี้มานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ส่วนเครื่องบินที่ร่วมแข่งขันนะคะต้องเดินทางผ่าน สิบ ประเทศหลักๆคืออียิปต์บอตสวานาซานซิบาซิมบับเวและแทนซาเนียค่ะจากนั้นก็จะไปหยุดพัก สามสิบเจ็ด จุดหยุดพักนะคะก่อนจะไปถึงที่หมายคือไม่ใช่ใกล้ๆเลยปลายทางก็จะไปที่เมืองเคปทาวน์คาดว่าจะใช้เวลาในการแข่งขันทั้งหมด สามสิบห้า วันค่ะส่วนจุดที่แวะจอดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะก็คือพีระมิดกีซ่าแห่งอียิปต์ค่ะคุณผู้ชมเครื่องบินเนี่ยจะไปล่อนลงตรงนั้นเลยนะคะแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นรอบหลายปีด้วยที่ทางการอนุญาตให้เครื่องบินลงจอดที่นี่เพราะว่าเขาไม่เคยอนุญาตมาก่อนส่วนเครื่องบินลำที่โรเบิร์ตเลดฟอร์ดเคยบินในภาพยนตร์เรื่อง Out of Africa ที่เขาได้ร่วมแสดงกับเมอริล สตีฟนะคะจะร่วมเดินทางในเคนยาค่ะ สำหรับเครื่องบินโบราณทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในคลิปนี้นะคะก็ต้องเผชิญกับความท้าทายมีอุปสรรคเหมือนกันเพราะว่าสภาพอากาศในห้องนักบินเปิดโล่งคือไม่ได้มีกระจกเหมือนกับสายการบินทั่วๆไปต้องกางเต็นท์นอนในทะเลทรายคือถึงที่ไหนก็นอนที่นั่นยังต้องลงเรือข้ามแม่น้ำไนล์แต่เขาบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าจะมีเครื่องบิน ที่ใช้กันในปัจจุบันคือเป็นไปตามมาตรฐานสากลอยู่แล้วทั้งหมด เจ็ด ลำนะคะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ สาม ลำคอยบินประกบเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของนักบินที่นำเครื่องบินมาร่วมแข่งขันด้วยค่ะ
แหมฉันก็หวั่นใจว่าโอ้โหเครื่องบินลำโบราณขนาดนี้จะบินข้ามประเทศเป็นระยะเวลานานขนาดนี้จะไหวไหมโอ้แต่ว่ามีเครื่องบินช่วยเหลืออยู่ข้างๆปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ